ช่วงจิตคิดบวก
ช่วงสุดท้ายของจิตคิดบวกนะคะ ตอนนี้เราย้ายสถานที่จากเมื่อสักครู่นี้เนี่ยจากคลินิกเวชกรรมสุรัตน์1บาทรักษาฟรี เรามาอยู่ที่นี่ซึ่งอยู่ติดๆกันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะกับสถานปฏิบัติธรรมสุรัตนธรรมสถานนะคะ โอ้โหเข้ามาแล้วแบบสุขสงบ แล้วมันใหญ่โตมันแบบสบายมากเลยคุณสุรัตน์ค่ะอยากให้เล่าถึงที่มาของการจัดตั้งสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้หน่อยได้ไหมคะ
ก็ตอนนั้นที่หลังจากที่เปิดคลินิกนะครับ <coughs> เปิดคลินิกได้ประมาณสักไม่กี่ปีก็เลยมีความคิดว่า ถ้าเราให้ความสุขกับเขารักษาร่างกายเขาทางกายทำไมเราไม่รักษาทางใจ
ค่ะ
เพราะโดยปกติเนี่ยตัวผมเองอ่ะ ผมก็จะทานมังสวิรัติอาทิตย์หนึ่งก็4 วัน
ค่ะ
3 วันก็อาจจะทานเนื้อสัตว์แล้วผมก็ชอบปฏิบัติธรรม หรือแม้แต่ทานมังสวิรัติก็ผ่านมานี่ก็10 กว่าปีนะครับแล้วว่าทุกๆอาทิตย์ผมก็จะรักษาศีลแปดอาทิตย์ละวัน
อื
อาทิตย์ละวันแล้วก็เดือนหนึ่งเนี่ยผมก็จะปลีกวิเวกไปอยู่วัด
ม ค่ะ
พระป่าบ้างต่างจังหวัดบ้าง ไปปลีกวิเวกคนเดียวบางทีก็ไปกับภรรยาก็ต่างคนก็ต่างอยู่คนละที่อยู่แล้วพอเราเป็นศีลแปด
ค่ะ แยกปฏิบัติค่ะ ค่ะ
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าเราเมื่อเอาสถานที่ตรงเนี้ย เอาตรงที่กลางกรุงเทพมหานครเลยจะดีไหม เลยตั้งกันว่าอาคารปฏิบัติธรรมสุรัตนธรรมสถาน แล้วก็ เราให้เครื่องมือสร้างสุขทางกายและใจ
ค่ะ
กายก็คือคลินิกรักษาฟรี ใจก็คือสอนให้คนสามารถแก้ทุกข์ทางใจได้
อืม
อกหักรักคุดกุ้มอกกุ้มใจเศรษฐกิจไม่ดีตกงานติดหนี้ติดสิน
อืม
แล้วเราจะทำอย่างไรเราจะแก้ทุกข์ทางใจอย่างไร องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็สอนให้เราเข้าใจความจริงของกฎไตรลักษณ์
ค่ะ
อนิจจังทุกขังอนัตตาดังนั้นเราลองมาปฏิบัติธรรม
อืม
ก็เลยตั้งสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้
ค่ะ
คือให้เครื่องมือสร้างสุขทางใจแล้ว
อ๋อ
นะครับแล้วก็ตั้งชื่อว่าธรรมะสากลไร้รูปแบบไร้สังกัด
ค่ะ
นะกลางกรุงเทพมหานครเลยครับ
อ๋อก็เลยเป็นที่มาของที่นี่
ครับ
ซึ่งใหญ่โตมากๆเลยที่นี่จุได้กี่คนนะคะคุณสุรัตน์คะ
ประมาณ300คนครับ
โอ้แล้วส่วนใหญ่ผู้ที่มาปฏิบัติธรรมเนี่ยเป็นคนกลุ่มไหนยังไงบ้างอะคะ
กลุ่มคนที่
หรืออิสระเลย
ทั่วไปครับ
ค่ะ
คนที่เป็นพนักงานก็มีเป็นเจ้าของกิจการก็มีแต่ว่าก็จะเป็นคน มีอายุสัดส่วนใหญ่
ค่ะ
นะครับส่วนวัยรุ่นตอนนี้ก็เริ่มเยอะขึ้นครับเพราะว่าหนุ่มสาวเดี๋ยวนี้ให้ความสำคัญ
อืม ค่ะ
กับการดูจากกายและใจ
ค่ะ
โดยเฉพาะใจเนี่ยที่เราสุขเราทุกข์เนี่ยเพราะเราทุกข์ใจ
จริง
ดังนั้นเราต้องมาดูใจ
ค่ะ
นะครับเพื่อแก้ทุกข์อย่างไร
อ๋อมาให้เห็นเนาะมาให้เห็นดูใจให้เห็นให้ถ่องแท้จะได้หาทางดับทุกข์ได้
ครับ ครับ ใช
ทีนี้พอเราเปิดสถานปฏิบัติธรรมเราเปิดอิสระให้ทุกคนเข้ามาเลยเป็นคอร์สแบบวันเดียวหรือหลายวันหรือยังไงบ้างอะคะรูปแบบ
่ ครับ จะเป็นข้อ3แบบครับ1 วันแห่งการเรียนรู้ปฏิบัติธรรม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็3วันแห่งการเรียนรู้ปฏิบัติธรรม
อืม
แล้วก็5วันแห่งการเรียนรู้วิปัสสนา
โอ้ค่ะ
ครับ และทุกอย่างฟรี ที่นี่ทั้งออกค่าใช้จ่ายหมดค่าที่พักทุกอย่างค่าน้ำค่าไฟอาหาร
ค่ะ
แต่ว่าถ้าวันเดียวเนี่ยรักษาศีล5 ถ้า3วัน5วันนี่ศีล
ค่ะ ศีลแปด
8ครับถ้าตัวผมเองก็จะปฏิบัติร่วมกับ
โอ
ผู้ที่มาปฏิบัติด้วย
้ ค่ะอย่างที่คลินิกเนี่ยคุณสุรัตน์เนี่ยจ้างบุคลากรทางการแพทย์มารักษาแล้วอย่างที่สถานปฏิบัติธรรมเราให้ใครมาสอนนะคะ
ผมจะมีครูบาอาจารย์ครับสายวิปัสสนามาสอน
ค่ะ
นะครับอย่างเช่นพระอาจารย์สุรศักดิ์วัดเหมยง
อา
นะท่านพระอาจารย์ไพศาลวิสาโร
ค่ะ
ครูบาอาจารย์ที่นี่เยอะครับ
ค่ะ
ก็ไม่ต่ำกว่า 40-50 รูป
โอ้
ครับ
โอ้โฮเรียกว่าทุกคนนี่ได้แบบปฏิบัติธรรมอย่างแบบถ่องแท้
ใช่ครับ
รู้แจ้งเห็นจริงนะคะ
จริงครับ
ซึ่งถ้าสมมุติคุณผู้ชมที่เขาชมอยู่แล้วอยากจะมาปฏิบัติธรรมเพราะที่นี่มาสะดวกมากคุณสุรัตน์ค่ะใจกลางกรุงเทพจริงๆที่ถนนข้าวสารเนี่ยเราสามารถมีติดต่อช่องทางไหนหรือสมัครยังไงได้บ้างไหมคะ
ครับ ได้ครับ อย่างคอร์สที่จะถึงวันอาทิตย์นี้นะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นคอร์สของ พระอาจารย์คันชิตวัดญาณเวศกวัน
ค่ะ
นะครับคอร์สนี้ก็3วัน
อื
นะครับเราก็จะประกาศทางเว็บไซต์ทาง
ม
Facebook ทางเพจสุรัตนธรรมสถาน
ค่ะ เนี่ยจดชื่อไว้เลยค่ะ
นะครับ ครับแล้วก็คอร์สนี้60คนแต่จะมีอีกหลายคอร์สคอร์สนี้เป็นคอร์สที่ 37ตั้งแต่คอร์สที่1ถึงคอร์สที่36เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
บางคอร์สเนี่ยเป็นคอร์สเด็ก
อืมอ
เยาวชน อืย่างเช่นโรงเรียนวัดพญาปลา
ม ค่ะ
ที่หนองจอกจัดคอร์สมา ผมเป็นเจ้าภาพให้หมด3วัน2คืนอาหารที่พักฟรีเด็กๆตั้งแต่ป.6 จนถึงม.3
ค่ะ
มารักษาศีล8
โอ๊ยน่ารักจังเลยอะ
โอ้เห็นแล้วเราปิติจริงๆ
เนาะ
ครับ
สิ่งพวกนี้มันต้องปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆจริงๆนะคะ
ใช่ครับ
โหคุณสุรัตน์คะคือนันฟังแล้วนันแบบอยากจะเกาะชายกางเกงขึ้นสวรรค์ด้วยอ่ะเป็นคนใจบุญใจดีมากจริงๆอ่ะ
สาธุ ครับ
ยังไม่หมดนะคะคุณผู้ชมนี่คือสิ่งที่ทำมาตลอดเกือบ20ปีทั้งคลินิกทั้งสถานปฏิบัติธรรมและก็อีกอย่างหนึ่งที่ทำมาไม่เคยหยุดเว้นก็คือโรงทาน
ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยว่าโรงทานนี้ให้อะไรยังไงวันไหนบ้างคะ
ครับจริงๆเดิมทีโรงทานเนี่ยผู้มาปฏิบัติเรามีโรงทานอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
ทุกอย่างก็ฟรี พอเราไปตั้งด้านหน้า มันก็มีพ่อค้าแม่ค้าคนจรจัดเขามาขอ
อื
เราเลยว่าโอเคนั่นคือจุดเริ่มต้นนะครับ
ม ค่ะ
และอย่างเรามองว่า ถ้าเกิดเรามีอาหารให้เขาด้วยเราควรไม่ควรเลือกปฏิบัติเพราะเขาก็คนยากจนหาเช้ากินค่ำตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงปัจจุบันประมาณ7ปีแล้วครับมีทุกวันอาทิตย์ยาวยันไปจนถึง
ค่ะ ค่ะ
วัชนะสงคราม
โอ้โฮ
คนประมาณไม่ต่ำกว่า 400-500 คน
โอ
ครับเพ้ราะเขารู้ประจำ
ค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าแถวนี้ก็มากินใครก็มาเข้าแถวได้
แจกเป็นพวกอาหารสดอาหารแห้งยังไงคะ
ครับเป็นอาหารสดนะครับก็ตักทานแต่ในช่วงโควิดผมจะเป็นอาหารกล่อง
ค่ะ ทานได้เลย อ๋อ
แล้วเราก็จะมีน้ำแร่สุรัตนธรรมให้มีขนมให้
ค่ะ โอ้ ค่ะ
นะแล้วคุณทานไม่อิ่มคุณก็มาวนใหม่ได้แต่ให้เข้าคิว ไม่แซงคิว
อืม ค่ะ
แค่นั้นแหละครับ
มีระเบียบวินัยในการรับของนิดหนึ่งทุกวันอาทิตย์กี่โมงคะ
ครับ ทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่ช่วงเที่ยงตรงครับ
ค่ะ จนกว่าของจะหมด
ใช่ครับ
โอ้โฮก็หลายร้อยชุด
ก็ไม่ต่ำกว่า500คนครับ
ค่ะโอ้โฮคุณสุรัตน์คะที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยที่ทำเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยนะคะเป็นโครงการใหญ่ๆเรื่องใหญ่ๆที่ต้องใช้ เงินมหาศาลจริงๆรายจ่ายของแต่ละอย่างเฉพาะหลักๆที่คุณสุรัตน์ทำที่เราเห็น3อย่างเนี่ยนะคุณผู้ชมต่อเดือนเนี่ยเยอะมากไหมคะ
ครับ ต้องบอกว่าผมก็ไม่ใช่คนร่ำรวยอะไรนะครับเพราะว่า เราถือว่าเราไม่รู้ว่าจะมีชาติหน้าหรือพรุ่งนี้อะไรจะถึงก่อน
ค่ะ
ถ้าเกิดมันมีชาติหน้าหมายความว่าหลังจากผมคุย วันนี้ไปแล้วผมอาจจะเสียชีวิตก็ได้ไม่มีใครรู้ นะครับดังนั้นเนี่ยพอเราคิดแบบนี้ เราไม่เคยคิดว่ารายได้เรา เอาไปทำเท่าไหร่
ค่ะ
แต่ถ้าแยกเป็นส่วนรวมนะครับอย่างคลินิกเนี่ย ก็ประมาณ 300,000 กว่าบาทเฉพาะคลินิกนะครับ
ต่อเดือนนะคะ
ครับต่อเดือน
ค่ะ
มีไม่เคยคิดครับแต่ว่าจะมีบางรายการถามผมเนี่ยเขาก็คิดว่า
ค่ะ
ประมาณ 40-50 ล้านแล้วที่เราทำไปแต่ตัวผมไม่เคยคิด
ค่ะ
แล้วก็จากอาคารปฏิบัติธรรมผมก็เป็นเจ้าภาพให้ลงทานแล้วก็มีรถวีลแชร์ด้วย
ค่ะ
ที่ผมเคยให้นะฮะ
ค่ะ
ปัจจุบันก็ยังให้อยู่ก็เกือบ300คัน
ค่ะ
มีนวดกายภาพบำบัด
อา
รักษาให้ฟรี
ค่ะ
สำหรับคนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
ค่ะ
เกี่ยวกับหมอนรองกระดูกทับเส้นโดยใช้วิธีนวดกายภาพบำบัด
ที่นี่เหรอคะ
ที่นี่ครับ
ค่ะ
แต่ว่าจะอยู่ชั้นล่างนะครับ
ค่ะ
นวดเฉพาะวันอาทิตย์แต่ถ้าเกิดจะจองคิวเนี่ยต้องโทรศัพท์มาจองนะครับแล้วเราก็จะมีคิวเพราะว่า1วันนวดได้แค่10คน
ค่ะเมื่อสักครู่นี้พูดถึงครอบครัวอยากจะถามนิดนึงค่ะว่าคุณพ่อเป็นผู้ให้ขนาดนี้เนี่ยทั้งทางบ้านทั้งคุณภรรยาเองหรือว่าลูกๆเองเขาสนับสนุนกับสิ่งที่คุณพ่อทำไหมคะเนี่ย
ครับผมโชคดีที่ครอบครัว ยินดีกับสิ่งที่ทำ
ค่ะ
นะครับเพราะว่า ผมจะมีนิสัยอย่างหนึ่งผมมีสัจจะ ผมทำกิจการบริษัทส่งออกเนี่ยผมส่งออกสินค้าไปมากมาย บางทีเขาก็เปิด LC บางทีเขาก็โอนเงินให้เราก่อน
ค่ะ
ถ้าเราไม่มีสัจจะเราไม่มี ความเป็นคนซื่อสัตย์ เราก็คงทำการค้าไม่ได้ดังนั้นสัจจะเป็นสิ่งที่สำคัญในเมื่อเรามีสัจจะเราทำอะไรนั่นก็คือรายได้ที่มาแบบบริสุทธิ์ไม่ว่าจะเป็นรีสอร์ทกิจการโรงแรมอสังหาริมทรัพย์แน่นอนครับโควิดผมได้รับผลกระทบ
อืม ค่ะ
มากมาย
ค่ะ
แต่บุญผมไม่หยุด
อื
ผมก็จะทำไปเรื่อยๆครับ
ม ค่ะ
ลูกๆภรรยาให้การสนับสนุนคือกำลังใจ
เต็มที่อืมค่ะ
นะครับเพราะว่าผมจะเก็บเงินส่วนหนึ่งให้ลูกภรรยาแล้ว
ค่ะ
นะครับซึ่งเขาพอใช้ของเขา
ค่ะ
ส่วนที่เหลือผมก็มาทำเป็นบุญกุศล
ค่ะ
เพราะว่าแน่นอนครับถ้าผมตายไปสิ่งที่ผมจะเอาไปได้ก็แค่ บุญกับบาปสองอย่างเท่านั้นเอง
อืม อื้อฮือคุณผู้ชมคะฟังแล้วแบบซึ้งใจแล้วก็ได้ข้อคิดดีๆมากๆเลยนะคะฉันเชื่อว่าวันนี้เนี่ยรายการของเราเป็นอะไรที่ทุกๆคนดูแล้วจะรู้สึกอิ่มใจตามไปด้วยเกือบ20ปีที่คุณสุรัตน์ทำดีเพื่อคนอื่นแบบไม่หวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้นนะคุณผู้ชมค่ะจนได้ฉายานามจากคนรอบๆตัวว่าเป็นพ่อพระของคนยากนะคะคุณสุรัตน์คิดว่าสิ่งที่เราทำมาตลอดเนี่ยมันให้อะไรกับเราบ้างคะ
ผมว่ามันให้ความสุขเล็กๆ
ค่ะ
แต่เป็นความสุขที่ได้เรื่อยๆ
อืม
แล้วเงิ นหาไม่เงินเนี่ยมันเราหาได้นะครับแต่ความสุขตรงนี้มันไม่ใช่ง่าย
ค่ะ ค่ะ
ความสุขจริงๆไม่ใช่ว่าพอเราเห็นเขาทำบุญแล้วเราอยากทำ ใช่เราอยากทำแต่เราหวังอะไรไหม เราหวังที่จะ มีหน้ามีตาหรือเปล่าหรือเราหวังว่าถ้าเราทำแล้วพอเราตายไปต้องเกิดเป็นเทวดา หรือเป็นคนมั่งมีในชาติหน้าอันนี้ผมไม่ได้คิดอย่างนั้นผมคิดว่า
ค่ะ
คนถ้าเขาลำบากเนี่ยอย่างน้อยๆถ้าเราช่วยเขาเนี่ยเราสามารถแบ่งเบาภาระเขา เมื่อเราแบ่งเบาภาระเขาได้เนี่ยเขาก็เป็นคนดีของสังคมเขาก็ไม่ลักขโมย
ค่ะ อื
นะอย่างข้าวสารเนี่ยผมแจกทุกปีปีละ1,000
ม
ถุง
ค่ะ
ผมอาจจะไม่ได้คนร่ำรวยเพราะว่าก็แค่ปีละครั้งแต่ปีหนึ่ง1,000 ถุงแล้วเวลาผมให้ผมเดินเข้าไปตามชุมชนเนี่ย
อืม
ผมเดินไปสัมผัสความลำบากของเขา
ค่ะ
ผมเดินไปทางที่เดินไม่ได้
อืม
แคบๆแค่1.50 เมตร นะครับเวลาไฟไหม้ทีนึงผมก็ยังสงสัยมีคำถามใช่แล้วเขาจะวิ่งหนีออกมาจากไหน
ค่ะ
ในกรุงเทพมหานครที่เต็มไปด้วยความศิวิไลซ์แต่ตามตรอกตามซอยเนี่ย คนยากจนเยอะครับ
ค่ะ
ผมว่าสิ่งนี้ก็เป็นกำลังใจให้ผมนะฮะเพราะว่าพ่อหลวงในหลวงรัชกาลที่9อยู่ไกลขนาดไหนกันดารขนาดไหนท่านยังไปและผมแค่ชาวบ้านธรรมดาเป็นประชาชนตัวเล็กๆแล้วผมเอาท่านเป็นไอดอลแล้วผมได้สัมผัสได้ลงมือทำ
ค่ะ เป็นความสุขจากการเป็นผู้ให้และเราก็ได้ความสุขเนี้ยกลับมาที่เราเติมมาเรื่อยๆแล้วก็อยากให้เรามีพลังในการเป็นผู้ให้ต่อไปให้แบบไม่หวังผลตอบแทน
ครับ ใช่ ใช่ครับ
มีวางโปรเจกต์ในอนาคตไหมคะว่าหลังจากนี้เราจะทำอะไรหรือว่าเราจะทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเลย
ทุกโปรเจกต์นี่ตั้งใจทำไปตลอดชีวิตนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าการปฏิบัติธรรมหรือลงทาน
ค่ะ
นะครับขนาดบางครั้งเนี่ยบางอาทิตย์ผมมีคอร์สปฏิบัติอย่างอาทิตย์ที่จะ ถึงเนี้ยมีคอร์สปฏิบัติ แต่ผมก็ยังแจกโรงทาน
ค่ะ
ผมจะเป็นคนไปแจกเองตักเอง
ค่ะ
นะครับเพราะว่าถ้าเกิดคนเขาหิวข้าวเนี่ย ถึงเราจะไม่ว่างแต่เขาก็ต้องกินข้าวทุกวันอยู่แล้วแล้วถ้าเขาบางทีเขากินไปหนึ่งมื้อเนี่ยเขาอดไป3 มื้อก็มี
ค่ะ
ดังนั้นความที่ถ้าเราคิดแบบนี้ มันจะมีความตั้งใจที่อยากจะทำโดยไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อยและที่สำคัญเราเลยลดตัวตน
อ
คำว่าหัวโขนหรือความยึดติดกับไอ้ชื่อเสียงหน้าตา
ืม
ก็มีลาภมันก็เสื่อมลาภนะครับมียศก็เสื่อมยศสักวันหนึ่ง
ค่ะ
เราหมดอำนาจเราไม่มีเงินทอง เขาก็คงไม่ได้มาใส่ใจเราดังนั้นถ้าเราคำนึงสิ่งนี้บ่อยๆมันจะเป็นการเตือนตัวเราเองให้เรารู้จัก
อืม
ไม่เย่อหยิ่งไม่โอหังแล้วก็ไม่มีมานะลดทิฏฐิมานะตัวตน
ค่ะ
แล้วเราจะทำบุญแบบมีความสุขใครจะชมก็ชมใครจะด่าก็เรื่องของเขา
อืม
มีเยอะครับบางทีคนเขาหาว่าเราทำคลินิกเราสร้างภาพไหม
อื
บางทีรายการดีๆของคุณมาสัมภาษณ์ผมเนี่ย
ม ค่ะ
เราต้องจ้างเท่าไหร่
อ๋อ
นะครับ มันก็นะเราบังคับจิตใจเขาไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เรามาดูใจเราดีกว่าเราทำแล้วเรามีความสุขไหมถ้าเราทำมีความสุขทำต่อไป
อืมชอบจังเลยวันนี้เป็นการสัมภาษณ์ที่แนนฟังคุณสุรัตน์เล่าแล้วแนนมีความสุขทุกวินาทีที่ได้ยินนะคะแล้วแนนก็รู้สึกว่าคนเราเนี่ยความสุขจากการเป็นผู้ให้อ่ะมันยิ่งใหญ่กว่าการเป็นผู้รับหลายต่อหลายเท่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราต้องให้แบบที่ไม่เบียดเบียนตัวเราเองด้วยคือให้แล้วไม่เดือดร้อน
ครับ ใช่
กับเราและครอบครัวเรานะคะ
จริงครับ
ก็วันนี้หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการติดตามพลังบวกของพ่อพระของคนยากคนนี้นะคะวันนี้ขอบคุณคุณสุรัตน์มากๆที่เป็นจิตอาสาคืนกลับสิ่งดีๆให้สังคมและวันนี้ให้ข้อคิดดีๆกับพวกเรามากมายเป็นกำลังใจสนับสนุนให้ทำดีต่อไปไม่ต้องสนใจคำพูดของคนรอบข้างเลยนะคะ
ขอบคุณมากเลย
ขอบพระคุณคุณสุรัตน์มากๆขอบพระคุณค่ะ
ครับเช่นเดียวกันครับสวัสดีครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับมาติดตามเรื่องราวดีๆกับ Rama Square ได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้ 11 โมงเช้าเป็นต้นไปนะคะวันนี้คุณสุรัตน์และแนนขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ